สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาลงทะเบียนนะคะ คนละครึ่ง ดอทคอม นะคะ ตามที่เกดได้สัญญาไว้ว่าจะพามาลงทะเบียนนะคะ ค่ะ เริ่มจากขั้นแรกเลยนะคะ เข้าไปที่หน้า Google นะคะ แล้วก็เซิร์ชเว็บคนละครึ่ง ดอทคอม นะคะ อ่า เจอแล้วคนละครึ่ง เข้าไปที่หน้าเว็บได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ ลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะคะ อ่า เขาก็จะมีข้อมูลเงื่อนไขให้เราตืดๆ เราก็ติ๊กข้าพเจ้าได้อ่าน แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะเด้งมาที่หน้าข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ เราก็กรอกเข้าไปนะคะ ชื่อ คำนำหน้าชื่อ ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็อีเมลนะคะ หลังจากนั้นก็รอ โอ ที พี นะคะ ยืนยันนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ โอ ที พี ถูกส่งมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปกรอกบนหน้าเว็บนะคะ แล้วก็ตกลงนะคะ ระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว ก็รอ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับนะคะว่าเราได้ข้อมูล การลงเขาได้รับข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีสิทธิ์กี่สิทธิ์ สิบล้านสิทธิ์เท่าเดิม <laughs> แล้วเราล่ะค่ะ เวลาผ่านไปไม่นานนะคะ เกดก็ได้รับรับ เอส เอ็ม เอส ตอบกลับแล้วนะคะว่าท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน ห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ผ่านแอปเป๋าตังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่ง ดอทคอม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ